พอเวลาจะไปตัดแว่นใหม่ มักจะถูกทางร้านถามว่าไลฟ์สไตล์ของคุณเป็นยังไง เคยสงสัยกันไหมคะว่าทางร้านเขาถามไปทำไม เพราะว่าในแต่ละไลฟ์สไตล์นะคะ จะมีความต้องการในระยะไกลกลางและใกล้ที่ไม่เหมือนกัน ดังนั้นตัวเลนส์ที่ออกแบบมาเฉพาะสำหรับแต่ละบุคคลจึงเป็นเรื่องสำคัญค่ะ และสำหรับตัวเลนส์ไลฟ์สไตล์สี่นะคะ ตัวนี้มีการออกแบบตามไลฟ์สไตล์มาถึง สาม รูปแบบด้วยกันค่ะ โดยตัวแรกนะคะ ตัวนี้ชื่อว่า Indoor ตัวนี้จะเน้นในระยะสำหรับกลางและใกล้เป็นหลักค่ะ ตัวที่สองนะคะ ตัวนี้ชื่อว่า Urban ตัวนี้ออกแบบมาสำหรับคนที่เน้นใช้งานทุกกิจกรรมพอๆกันค่ะ และตัวที่สาม Outdoor ค่ะ ตัวนี้ออกแบบมาสำหรับคนที่เน้นกิจกรรมในเรื่องของการมองไกลเป็นหลักค่ะ สำหรับใครที่อยากได้เลนส์โปรเกรสซีฟที่ออกแบบตามไลฟ์สไตล์ของท่านนะคะ สามารถเข้ามาได้ที่ร้านแว่นด็อกเตอร์อายสาขากระทุ่มแบนได้เลยค่ะ ทางร้านยินดีให้บริการค่ะ